สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุคน พบพ้อกันวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ของวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันนี่ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นา เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ของพายุสุริยะ หลังจากที่ว่าตกตกมาหลายมื้อหลายเว้นแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าคืนของวันที่ สิบสาม นี่ตกแห้ง ตกตั้งแต่เที่ยงคืนพู้นละ ตกตั้งแต่เที่ยงคืนจนขณะนี้ก็เป็นเวลาเก้านาฬิกาก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ๋ยคาดว่าสิตกเบิดมื้อมื้อนี้ ตกลิน บัดคอยบัดแห้งบัดคอยบัดแห้งอยู่พี่น้องเอ๋ย น้ำท่วมที่ งัวควายก็ยังบ่งัวก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่เด้อมื้อนี้บ่มีหม้องเลี้ยงแล้วพี่น้องเอ๋ยน้ำทั้งเบิดน้ำเต็ม นะ ก็ยังบ่ทันได้เอาหญ้าเอาหยังให้อยู่เนาะเดี๋ยวยังเราได้ไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยว บุงเฮองูก่อน คอกงูกระแชะพี่น้องเอ๋ยฝนตก สิได้การแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ได้การแล้วล่ะน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว คืนเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ๋ยคืนเดียวน้ำเต็มเมืองเลยพู โอ้สุริยะหลายกาดแล้วสุริยะนี่ เฮ็ดให้น้ำเต็มเมือง ผู้เมืองจนพังจนเจือนเบิดพี่น้องเอ๋ย ได้การแล้วล่ะจ้าพี่น้องบัดนี้ได้การแล้วน้ำในมาละ ฮอดฤดูทำนาแล้ว ประมาณกลางเดือนหน้านี่ก็พี่ไว้พี่น้องก็จะได้ปักดำทำการ ลงมือปักดำพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวพาพี่น้องชมเบิ่งบรรยากาศเลาะให้เลาะนา น้ำมาหลายพี่ลึกพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาก็ได้การนะปลูกหญ้าหวานไว้นี่ก็ได้การเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องหด กำลังงามติดแล้วติดแล้ว ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเด้น้อเป็นจังใดน้อ ตกได้น้ำได้ในได้ กาได้บุงเบิดละบ่ ติดไปแล้วหญ้าก็ติดไปแล้วได้การแล้ว เป็นหนองเป็นสระเป็นเมืองออมรีสอร์ทพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าน้ำอยู่สระนี่ยังบ่ทันได้ตึงเพราะว่ายังบ่ทันได้เป่งเข้าอยู่พี่น้องเอ๋ย ย่านป่าตาย ย่านป่านอกน้ำ ค่อยๆให้น้ำไหลเข้าทีละน้อยละน้อย ย่านป่านอกน้ำตายพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันว่าพายุสุริยะนี่เพิ่นสิมาจากมือ สิตกอีกอยู่บ่สิลุ้นสิพอสิแห้งส่ำใดจังค่อย พุละวิดีโอหน้าพุละพี่น้องเอ้ยจังละถ่าย ทำมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง พุละวิดีโอหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่ เดี๋ยวค่อยอัปเดตสถานการณ์พายุสุริยะให้เบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ